ไปยังแกเปิดตัว
ผู้ใด
ให้พาเขาใส่
ผู้ใดมาเสียงดังไทยมาจากบ้านเลยนี่
ให้อุบล
ฮะ
ให้ไปเลยไปเลย
ไทยบนเนี่ยบอกบ่ค่อยม่วนเลยเนาะ
อ่าเป็น
บนคนบนกี่คน
ฮะ
ผมก็บอกบ่ม่วนเลยบ่
ซื้อ
แม่นบ่
ซื้อใหม่ไม่ยัง ไปหาของใหม่เขามาดังไฟ
จักบาท สามสามสิบเท่าไหร่
ใส่ข้าวหมากอ่ะ
ว่าเราสี่สิบบาท
ใส่ข้าวหมาก
อยู่ไหนไม่สามสิบ
ข้าวหมากอ่ะ
เอามาตะกี้ห่อละห้ายังขายห่อละสิบ
อยากกินข้าวหมาก เอามาเอามาเมื่อกี้นะสิบห่อมีบ่
เปล่าอย่างข้อคน
กระเป๋านี่แหละกระเป๋าเสียแดงนี่แหละ
ให้เงิน ให้เงินหลายข้อดิ จอยตาย
ว่าหายังแพงถึง
หาแต่เงิน
สองร้อยห้าสิบบาท
หาเงินเปล่าเงินมันหนักหลาย
ใส่สองร้อยห้าสิบขายแค่ร้อยห้าสิบหนึ่งเดือน
ขายหมื่นร้อยเก่าเก่ามาขายตัวร้อยสองร้อย
ก็หูเนาะ
บอกได้ดอกแค่น่ะ
คนบ้านเดียวกัน
ดอกแค่บอกเด้
ใส่เหมือนเลย
ไปซื้อน้ำมากินนะครับ
เอามาเท่าเงิน
น้ำเย็นๆไหมขวดเป็นขวดขวดนะ
เอามาเดี๋ยวเอาเงินมา
ผมว่าเขาพรรษาจิ
เอายังกระผายังบ่พอ
แต่พายังไม่เมียจิ
มันจะพายังมีเมียอยู่
โอ้ยสมัยใหม่เนาะ
ระวังก่อน
โซเชียลมันหลายว่ะ
ไอ้ก่อนที่กากอบเด้
เออ
พยาบาลใกล้เบิดเลยตัวนี้
เมื่อแล้วมัน
ก๋วยเตี๋ยวยังครับมื้อนี้
บ่อยู่ บ่อยู่โดนเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวยังมื้อนี้
ขายไก่ครับ
บ่ได้ขายเนื้อบ่ครับขายดีบ่
บ่ได้ขายดีนะ อันนี้ก็ถามซื่อๆดิ ขายดีบ่ขายดีบ่ขันขายกันเลย ว่าขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่
เขาเราก็เนื้อที่ให้ที่นี่โอ้ใส่เนื้อนำบ่ได้
เอาเราก็ใส่สุยางโอ้ย
บ่ แค่ว่าใส่เส้นให้มามา
เราเราแต่เส้นบ่
พยา
ขอดใส่
พยาบาลจะตีลูกค้าจังไง
แยกน้ำไปเลย
ตีคนอุบลอยู่นี่กูใหญ่กูตี
เอา
แยกน้ำไม่ได้บ่ทันได้กินเลย
คนที่เกียจตีคนอุบล เอาเนี่ย
บ่ทันได้กินเลยสิไปนอนเลยเลยจะนอนแรง
แล้วแต่เจ้าแล้ว เอาก็ดีให้
ตา ตาบ่ขึ้นนะ
ฮะ ไปแล้วไปนอนบ่
โอ้ย เฮ็ดของมันอยู่ผู้เดียวไม่ได้ไผมาต่อย
เมียมาทำมา
เนี่ยป้าจิหมดล่ะ
โอ้ย
ธุรกิจหลายสิเลย
บอกมันจะที่ตนเลย
เขาป้าเขาป้าจิหมดล่ะอย่าให้หลายหลายมันกินบ่เบิด
ฮะ บ่แม่นเอาแต่เงินไปให้เขาก็ซั่นน่ะนั่นน่ะ
ยังว่าใส่ยิบใส่บ่นตีนบ่แล้วตีน มึงวางอยู่ไหนตีน
ก็ดีตัวให้หลายเนาะโอ้ย
เอาออกคั่นน่ะบ่มักตีนเอาออก
แทนที่จะมักหลายๆ
แล้วคนบ่โลภมาเอาไป
ให้แล้วก็ยังขึ้นอยู่อ้วน
แน่นะบ่บ่เอาเนาะ
เออ
ที่ห้านี่
โอ้ยบ่ตีนข่อยยิบออกเลยข่อยบ่ได้นี่เลย
ให้หลายก็ว่า
คนนึงกิน
ลูกค้ายังยังเรื่อง
โค้งให้ว่ายังโค้งนี่ยังบ่เสีย
คน
ว้ายแฮะแซ่บยำกระดูกอ่อน
คนมันเป็นคนตัวนี้ คนทางไหนฮะ
โอเค
อำเภอหยังก่อนเยี่ยมอำเภอหยังก่อน
เอาเพิ่มคุณข้าวปุ้น
โพไซ โพไซ
อยู่กันตะล่ม
คุณข้าวปุ้น
อยู่กันตะล่ม
โพไซไอ้ที่เป็นไอ้อิหยังก่อนแอ่งน้ำได้หลายอิหยังเขาเอิ้นหยังก่อน เป็น
อันตะวันบก
เออสามพันโบกไหมแม่นปะ
แยกน้ำได้อยู่บ่
มันพูดใช่ป่ะ
โอ้โหนี่จะพูดไทยดูสิ
มันพูดพูดใช่นี่
โอ้ ตอบบัดเบียดพยาบาล
แล้วยัง อำเภอโพไซจังหวัดอุบลมันแม่นอยู่
แต่ละคน ผมเอาเส้นบะหมี่ไปเอามาม่าดีกว่า
มันหางมีไหมนะ
ผมเป็นเทวดาจะวิ่งก็มาขวนนี้น้องน้ำ
งมยังก็ล่ะ
มี
พยาบาลเฮ็ดมีดตกน้ำที่ลวก
มันหางมีเลยนี่
ที่ลวก
อันนี้มีดได้ล่ะ
บ่บ่ซื้อ
พอดีต้มน้ำซุปมีดแล้วหาเดือดเลย
โห
บ่แม่นตกใส่นี่น้ำมันนี่
น้ำลวกคุณ
น้ำลวก
เดี๋ยวไก่ครับน้ำข้นแรงหน่อยแซ่บแซ่บแซ่บ
แดงหุ่นเลยครับยังกับน้ำขิงเลยครับ
แซ่บเลยนะนี่แบบ
โอ้ก็ได้หลายครับจักบาทเนี่ย
น้ำตาล ห้าสิบครับ
เกาเหลา ห้าสิบ
โอ้ย เงินจ่ายครับ ผ่านมาสี่สิบบาท คุณหนาปันยู
เอากันใส่เต็มถุงเนาะมันหลายเนาะมันหนาว่ามันได้หลายเนาะ เก็บเต็มด้วย
งานมันกินพอดอก
ลูกค้าก็ ลูกค้าก็กวนคนขายก็กวน <laughs> พ่อมันกัดเนาะ คนไทยก็กวน
คนมาพอกัน ให้เลยให้เลย
ไทยบ้านเดียวกันเนาะ
เลยอุบล
เลยบน
เลยสีเกตไปเนี่ย
เลยที่เก๋ไป
คน